านเนาะคำอุทานของแกคนสมัยก่อนมันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel แบบอุ้ยพระคุยถอกอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วพระก็กินข้าวอยู่เขาก็หันเขาก็เงยหน้ามาแล้วบอกแม่ว่ายังโยม
เออ นะ
ยังโยมตอนนั้นหนูอยู่อยู่ในเหตุการณ์หนูขำแบบขำมากอะ
ตอนเด็กๆเหรอ
ใช่เด็ก
ยัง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 
ๆคนสมัยก่อนเขาชอบแบบพูด
อุทาน
อุทานอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เป็นแต่ค่ะโอเคอ่ะ พร้อมทำงาน
พร้อมแล้ว
ไป
ป่าข้างล่างขอบคุณค่ะแม่
อย่าให้ไฟไหม้มากกว่านี้ขอบคุณค่ะ
แม่ขอบคุณค่ะพี่ต้นขอบคุณค่ะ
ไปไปวิ่งกันเลยไฟไหม้
แต่แม่ทิ้งเลขบัญชีแล้วเดี๋ยวเอาเอาเงินให้ด้วยเนาะ
ได้ได้
เท่าไหร่นะพี่ซันด้วยเมื่อกี้สามร้อย
อืม
แม่หนูว่าถึงแม่เท่าไหร่นะ
สี
สี่ร้อย
่ วันเก็บใส่กระเป๋า
อยากให้นอนอยู่บ้าน
แม่หนูถือไป
อืม เออโอเคละหางตาชี้ๆหน่อย เป็นฟอร์ดหน่อย หนูทำได้ค่ะ
อยู่ได้ทั้งวัน
<laughs> อยู่ได้ทั้งวันค่ะ อาการหนูทำได้
อุ้ย ขนรักแร้เซ็กซี่ว่ะ
นะ
ไม่ต้องเสร็จแล้วผมวันนี้
พี่คะทำไม รักแร้คิ้วผมมันคนละสีกันไปหมดเลยอ่ะ
สาวฝรั่งเศสสาวฝรั่งเศส
เออ มันต้องดูงงๆหน่อย
ทุกวันนี้มันไม่งงหรอ
นะ ทุกวันนี้มันก็งงยิ่งทำให้มันงงเข้าไปใหญ่ไง
ทุกวันนี้ยังไม่งง
อ่ะไม่เสร็จช่างผมไม่เสร็จกูเติมไปเรื่อยๆแล้วไง
เขายังไม่ตามแสดงว่าเขายังไม่รีบ
ตามแล้ว
ตาม
เอาเหรอ
อืมยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้ว
เร็ว
แป๊บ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 ขอกิ๊บปักไปตัวหนึ่งซันจะหนีบตรงนี้ผมมันไอ้นี่ขึ้นใช่ไหมแม่ตรงเนี้ยมันพองขึ้นนิดหนึ่งปะหนูมองไม่เห็นใช่ไหม
ไป อืม อืมอืม
อย่างนี้ดีปะ
ไหนไหนปล่อย โอเคแล้วนะ
จริงเหรอ
โอเคร้อนได้ไงนะกล้องนะ
เออ โอเคแล้วไปเดี๋ยวเธอ พอทำเสร็จปุ๊บไม่เข้ากัน
เขาบอกว่าช่างผมชายแท้ เอาอะไรมาไม่แท้
เอาอะไรมาไม่แท้ก่อน
แดดดีแดดดี
เอาอะไรมาไม่แท้ก่อน
เอาอะไรมาโป๊ะ ตีให้ตายยังไม่โป๊ะเลย
<coughs> ไป
เมียเยอะนะ
ขอบคุณค่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะพี่ซันเสื้อผ้าใส่มา
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ตันบอก
อยู่นี่
กูใจจะขาดละ
อ่าเอาไปเลย แต่ก็จะรุ้นไม่ได้ไง
ไปพี่ซันต้องลงไปกับหนูไง
เดี๋ยวนั่นได้ไปเลยไง
ขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบพี่เติ้งขอบคุณค่ะ อยากให้นอนอยู่บ้าน เฮ้ย นี่ก็ไลฟ์เก่งไลฟ์อะไรนักหนาเขาไม่รู้ มันดูอะไรกันก็ไม่รู้ มันเบื่อไง ไม่เบื่อเขาบ้างหรอ สวยวะ อยากจีบตัวเอง Three four อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เอาหนึ่ง เฮ้ย การเป็นแดดดีเนี่ยมันเหนื่อยนะเด็กๆ อยากให้นอนอยู่บ้าน เออ สู้ชีวิตแต่ชีวิตชอบสู้กลับเอาไง เอาไงดี รองเท้าอยู่ข้างล่างแล้ว กระเป๋าสารอยู่นี่ อยู่นี่แล้ว ไอ้เต้ากระเป๋าสารอยู่นี่แล้ว ไม่มีอะไรแล้ว อยากให้นอนอยู่บ้าน เหมือนพี่เติ้งจะลืม ทัชอัพตรงนี้
พี่ฟ้าเมื่อวานหนูถือกระเป๋าใบใหญ่ๆมาไว้ห้องพี่ฟ้าป่ะ
หนูไม่แน่ใจ
ปวดขี้ปวดใจไหม
ฮะ
ปวดขี้ปวดเอยไหม
มันปวดโลก พี่ฟ้าลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายนะ ตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนนะคะ เด็กๆ